สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่าครับ ฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็มาหาปลาไหลครับ บ่ได้หาโดนแล้วพี่น้องครับ <laughs> กะเมื่อคืนก่อนหรือเมื่อคืนก่อนครับพี่น้องครับ ฝนตกแฮง ฝนตกหนักครับ แล้วก็น้ำโขงขึ้น แต่ว่าห้วย บรรยากาศนี่ผมใส่ห้วยนะครับ เพราะว่าน้ำอยู่น้ำโขงครับ มันดัน เพราะว่าน้ำอยู่ห้วยนี่มันไหลช้าครับ หมายนี้นี่ผมจะบอกนะครับพี่น้องครับ คันน้ำบกหรือน้ำอยู่โตนี่มันจะบ่เข้าครับ แต่ว่าน้ำหลายนี่มีลุ้น มีลุ้นกว่าครับ ปลาไหลแล่นกว่ากันครับ แต่ว่าผมใส่บั้ง 15 บั้งครับ แล้วก็ตุ้มสามหลัง แล้วผมใส่อยู่แถวบ้านหลังหนึ่งครับ มาพี่น้องครับ ผมใส่อยู่นี่ บ่รู้ปี ผมบ่ได้ใส่มานี่ 2 ปีแล้วครับ หม่องนี้ ทางนี้ หมายเก่าแล้วครับ แต่ว่าทางนี้ผมบ่ได้ใส่ ลุ้นกันเลยครับว่าจะมีโตบ่ครับ ไป ใส่นี่หลังหนึ่งครับนี่ นี่ ต้องหมายไว้พร้อมครับ บ่ซั้นจะลืมครับ <laughs> โอ้ โอ้ น้ำบกหน่อยนึงครับ อันนี้บ่มีโตครับ เหยื่อหอยเชอรี่กับเหยื่อไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดสองฟอง หอยเชอรี่
มันบ่เป็นระบบสั่นนี่นะพ่อ
โอ้ย คือกันระบบนี่นะ นี่ใส่อันนี้อีกบ่ เห็นบ่ นี่นะครับ ผมใส่ใกล้ๆ กันครับ แต่ว่าผมลืม ก็เลยใส่ไว้แล้วก็เลยเอาครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันใกล้กัน มา โอ้ ทางลงยากเนี่ยครับ สิหมานบ่ครับพี่น้องครับ โอ้ บ่มีหยังพี่น้องครับ โอ้ โอ้ สองหลังแล้ว ตัวไผตัวมันแล้วครับบัดนี้ <laughs> บ่ถืกสองหลังแล้วครับ ไป แถวนี้เป็นตาไซอยู่ครับแต่มันสั้นครับนี่ นี่ครับ หมายเขาก็จะเป็นหกๆหมองนี่พี่น้องครับนี่ ปลาไหลมักอยู่ครับแต่ว่า มันคือบ่เข้าพี่น้องครับ มันคือบ่เข้า นี่ โอ้ น้ำบกจักหน่อยครับ บ่เข้าไหมครับ หมายก็งามงามครับนี่ผมใส่ซื่อนี่ครับที่ว่าปลาไหลเข้าหลายๆ ฝั่งนั้นครับ แต่ว่า ฝั่งนี้มันคือบ่เข้าครับพี่น้องครับ สามหลังยังบ่มีแต้มอยู่ครับ นี่ครับใส่บ่ไกลกันครับนี่ ก็จะเห็นเลย โอ้ปลาไหลน้อยตัวหนึ่งครับ นี่ครับ <laughs> แต้มแรกปลาไหลน้อยตัวหนึ่งพี่น้องครับ โอ้ มาแล้วครับแต้มหนึ่งครับ ไปลุยกันต่อครับ ปลาไหลบ่แล่นบ่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็บ่มีครับ ย่ามันปลาไหลบ่แล่นอยู่ครับ นี่ครับไม้หนึ่งครับ ตรงนี้ โอ้ปลาไหลไปใส่เบิดเนาะ ผักกระเฉดครับพี่น้องครับ เอาแต้มหนึ่งครับ โอ้โห หมื่น พี่น้องครับ แต้มไม่ค่อยใหญ่หรอกครับ มาครับสองแต้มแล้วครับ สองแต้มสองแต้ม นี่ใส่บ่ไก่กันครับ มองนี่ โอ้ยน้ำบก โอ้บ่มีครับหมายนี่แต้มนี่ โอ้เหยื่อมันมาขังอยู่พี่ครับ ผมจับเบิ่งเหยื่ออยู่หม่องนี้มันบ่มีครับ โอ้ มาบักหลาย ใกล้สิเปิดแล้วพี่น้องครับเพิ่งได้สองแต้ม ลุ้นกันเลยครับ นี่ครับ หม่องนี้ หม่องนี้หม่องนึงครับ โอ้ไม้นี่สู้เรื่อยมันหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันคือเขาบังเขาพี่น้อง เอ้า ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับ ได้มาอีกแต้มหนึ่ง เสียงครับ นี่ครับ โอ้ไม่เห็นหรอกครับ โอ้ มาเป็นสามแต้มแล้วครับ สามแต้มแล้ว ครับมองนี้ครับ มองนี้มองห้วยหลังสุดท้ายแล้วครับแล้วก็ไปด้วยให้นะครับ นี่ หลังหนึ่งเขามาสุกไว้นี่ครับ มา หกป่านนี่ เอาบ่ โอ้บ่มี เหยื่อสูตรเด็ดนะพี่น้องครับ คือบ่เข้าวะ ไปพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิเป็นอยู่หม่องไฮ่นาครับ หม่องนี้ใกล้ๆ นี่ อยู่ห้วยเฮาได้สามแต้มครับ อยู่หม่องนี้ครับ หม่องจะเป็นป่าผือแน่ ป่าหญ้าแน่ครับ สู้เรื่อยก็พอได้อยู่ครับ หมายนี้ แต่ว่ามื้อนี้มันจะเข้าบ่พี่น้องครับ นี่ โอ้ มาลุ้นกันครับ ฮึบ โอ้ บ่มีครับ บ่เข้าครับ นี่เหยื่อเฮาครับ เป็นหอยเชอรี่ทุบแล้วก็ใส่ไข่ครับ ไข่เป็ด สูตรผมก็มีส่ำนี้ครับ เอาครับพี่น้องครับ ผมจะไปเอาบั้งอยู่นี่บั้งหนึ่ง แล้วก็ตุ้มอยู่หั่นตุ้มหนึ่ง แล้วก็หม่องนี้สองตุ้มครับ แต่ว่าตากล้องไปบ่ได้ครับ หม่องนี้มันลึกครับ เดี๋ยวผมจะเอามาสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าจะเข้าจักหลังครับ ไป เอาพี่น้องครับ หลังจากที่เราไปใส่อยู่หม่องใกล้ๆ นี่ก็ได้หลังมาแต้มหนึ่งนี่พี่น้องครับ นี่ ตายครับ มันเอาหัวลงครับ ผมสิเทเบิ่งครับ ครับ เป็นไส้ผัดเผ็ดครับพี่น้องครับ นี่ กะที่เฮาใส่มาอยู่ห้วย กะได้สามบั้งครับพี่น้องครับ สามบั้งมาบวกกับบั้งอยู่นี่ เป็นบั้งหนึ่ง เป็น มื้อนี้ได้สี่แต้มครับ นี่ แต้มสวยๆ ครับ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ต้องได้ขอตัวลาพี่น้องไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องครับ คลิปหน้าจะเฮ็ดหยังก็ฝากกดติดตามได้เด้อครับพี่น้องครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ